ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมกำลังรบทางเรืออากาศยานหน่วยซีลวันนี้นะคะพลเรือเอกณัฐพลเดี่ยววานิชผู้บัญชาการกองเรือยุทธการมอบนโยบายการเตรียมความพร้อมกำลังระดับพ.2 ของกองเรือยุทธการณดาดฟ้าบินเรือหลวงรล.จักรีนฤเบศรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีใจความว่ากองเรือยุทธการเป็นหน่วยกำลังรบหลักของกองทัพเรือเตรียมความพร้อมทั้งด้านกำลังพลเรืออากาศนาวีและหน่วยสงครามพิเศษทางเรือสามารถประกอบกำลังเป็นกองเรือเฉพาะกิจปฏิบัติการระยะไกลป้องกันเชิงรุกตามแนวทางการใช้กำลังโดยรุกออกนอกประเทศเป็นเครื่องมือทางทหารของรัฐบาลที่จะก่อให้เกิดการเจรจาโดยสันติบนพื้นฐานของกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศกำลังทางเรือของกองเรือยุทธการได้ผ่านการฝึกภายในประเทศและฝึกร่วมกับมิตรประเทศมีขีดความสามารถในการคุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเลเรือในทะเลสามารถโจมตีไล่ล่าทำลายกำลังฝ่ายตรงข้ามและส่งกำลังรบยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินทำการยุทธบรรจบกับกำลังทางบกหน่วยกำลังรบทางเรือของกองทัพเรือมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายนิราชทิพย์ศรีนันทพลทิพย์ศรีภาพข่าวสันหวันโกกะอินรายงาน